ก็สวัสดีครับ วันนี้มารีวิว Ninja300 นี่ครับพี่โอครับ หรือโอเนล นะครับ มา แรกๆก่อนเลย ของแต่ง คันนี้แต่งอะไรไปบ้างครับ
เยอะ
<laughs> เต็มแน่นอนนะเนี้ย
โอ้ยเชลหน้า
เอาข้างหน้าก่อนแล้วกัน
ZX ร้านสปีดเฮาส์
อ๋อ
แล้วก็
ราคาเท่าไหร่ครับ
2,800
2,800คือตั้งแต่ชุดนี้หมดเลย
ก็เนี่ยตรงนี้ลงมาถึง
อ๋อ
แค่นี้แค่ชิวหน้า
2,800แล้วก็ตัวนี้
ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้กัดใต้ไฟไม่รู้ว่าเขาไว้ลู่ลมอ่ะของ
อ๋อ
MotoGP อ่ะ
ก็คือคล้ายๆปีกข้างของ MotoGP อ่ะ
ใช่
อันนี้ร้าน
ตอนนี้เขาเลิกน่าจะเลิกทำไปแล้วแหละ
อ๋อ
แต่ซื้อมา700
700ก็ใส่ ข้างล่างตรงนี้ใช่ไหมครับ
ยึดใต้ไฟแล้วก็ด้านข้าง2อัน
อ๋อ ก็เบรก Brembo
เบรกเดิม
อ๋อเบรกเดิมสติกเกอร์
สติกเกอร์
ตัวนี้เป็น ABS หน้าหลังเลยครับ
ABS หน้าหลัง
แล้วก็สติกเกอร์ขอบล้อเนาะแล้วก็เขียนยาง
ยางเอายางเลยนั่นยาง Pirelli Sport Dragon คู่ละ 3,900
อ๋อ คู่ 3,900นะ Pirelli รุ่น Sport Dragon
มือหนึ่งเลย
แล้วก็
ไฟโปรเจคเตอร์
ไฟโปรเจคเตอร์
เปิดไปเลย
มันเปิดได้ดูนะ ทำมาเท่าไหร่ครับไฟโปรเจคเตอร์
ตอนแรกทำข้างเดียวก่อนข้างเดียวอยู่ประมาณ
อ๋อ
2,000 กว่าบาท แล้วว่าอีกข้างหนึ่งก็ 2,000 กว่าบาทรวมๆก็ประมาณเกือบ 5,000
อ๋อคู่ละประมาณเกือบตีสัก5,000
อ่ะ
ก็กระจกเดิมเนาะ
กระจกเดิม
ก็
เพราะว่ามือคลัตช์แต่ง
ปั๊มเบรกคลัตช์
ของทั่วไป
แล้วก็ปกน้ำมัน
แล้วก็ปั๊มของ Racing Boy
Racing Boy รวมทั้งหมดเลยราคาเท่าไหร่
อันนี้ 1,000
คู่ละพันใช่ไหมครับ
อ่ะคู่ละพันคู่ละพัน
หรือข้าง คู่ละพัน
แล้วก็ไอ้นี่อยู่ 1,900
900แล้วก็น็อตแผงคอทำสีหรือว่า
โลโก้อันนี้ซื้อมา
อ๋อ
อยู่ประมาณ200กว่าบาทไม่ได้200เท่าไหร่ว่าซื้อคู่กับอีกด้านหนึ่ง
ก็ข้างๆถังเป็นสีเดิมเนาะ
สีเดิมแต่ทำสติกเกอร์ใหม่
สติ๊กเกอร์คือตรงนี้ใช่ไหมครับ
ตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นลายเขาเรียก
อ๋อ
Spec Edition มั้งน่าใช่
อ๋อตัว SE ที่เป็น
ตัวแรกเลย
ลาย30 ปีเหรอ
ไม่ได้ 30มันเป็นตัวของปี13อ่ะ
หรือว่า ตัว อ๋อที่เป็นสีแดงๆป่ะ
13หรือ 14 เนี่ย ตรงนี้เป็นสีดำแล้วจะเขียนแค่ว่า
อ๋อ
Spec Edition
อ๋อก็เห็นละรู้ละ
อันนี้อยากแตกแยกกับคนอื่น
ก็ทำสวยดีนะเนี่ย สีเป็นสีเงิน แล้วก็กันล้ม <laughs> ไปไหน
พอล้มหายไปถ่ายข้างนู้นเนี่ย
ครับ มันมีกันล้มด้วยนะ
เดี๋ยวเอาไล่ฝั่งนี้ก่อนนะ
ฝั่งนี้ก็
อันนี้ก็มีตีนเป็ด
ปินเป็ด
แล้วก็ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ spacer ยกระดับเกียร์
อ๋อคล้ายๆเกียร์โยงปะ
ให้เหมือนใช่ครับ
อ๋อ
แล้วก็ ครอบ swing arm ของ Speed House เหมือนกัน
ครอบ swing arm คือส่วนตรงนี้แล้วก็บังโคลนท้ายด้วยใช่ไหมครับ
ส่วนนี้ ใช่ครับก็เหมือนพวกตัวพัน
อ๋อ อ๋อแต่ก็ดูสวยนะเพราะนินจาเรือมันเป็น swing arm แค่นี้ใช่ไหมเป็นแท่งออกมา
เป็นแท่นออกมาตอนแรกมองรู้สึกว่ามัน
ไม่
เหมือนเป็นแท่นเฉยๆเลยหาซื้อตอนแรกจะเปลี่ยนท่อ
อืม
swing arm เป็น swing arm ตัวพวกตัวใหญ่เลยแต่
อ๋อ
ก็มันแพงเกิน
เลยใส่ครอบเอาดีกว่า
ใส่ครอบ
ก็เป็นโซ่แต่งใช่ไหมครับ
โซ่ RK
อ๋อ ก็ ท้ายสั้นไฟเลี้ยวในตัวใช่ไหมครับ
ใช่
ก็มีไฟตามแนวตัวนี้ใช่ไหม
เปิดได้เลย
สองอัน อ่า ก็คือไฟตาแมวเป็นไฟเลี้ยวไม่ใช่ไฟเลี้ยว
ไฟเลี้ยว เป็นไฟเลี้ยว
อ๋อแล้วก็ไฟท้ายไม่ใช่ไฟเลี้ยวในตัวหรือว่า
เพราะว่า เป็นไฟเลี้ยวในตัวเหมือนกันแต่ตอนนั้นซื้อมาครั้งแรกมันมองไม่เห็น
อ๋อ อ๋อก็เลยไปใส่
เลยไปใส่เพิ่ม
อ๋อ ก็มาฝั่งนี้บ้างปั๊มเบรก
ปั๊มเดิม
ปั๊มเดิมนะ
เคสติดแบมโบ
แล้วก็ เป็น swing arm ฝั่งนี้เหมือนกันแล้วก็เป็นท่อ Rear Winch อันนี้เป็น full หรือว่า
ก็เรียววิน slip-on นะ
slip-on อ๋อ slip-on คือเปลี่ยนแค่
เปลี่ยนแค่ตรงปลายนี้แล้วก็ใส่
ตรงปลายเฉย
slip-on
อ๋อ Rear Winch ท่อ slip-on เท่าไหร่ครับ
ซื้อมา 3,000 ซื้อสอง
อ๋อมือสอง3,000 กว่าบาทแล้วก็ เป็นน็อต
รับทอง
แต่ง
แล้วแต่ง
ก็กันล้มข้างเครื่อง
กันล้ม ฝั่งนี้ยังมีฝั่งนู้นไม่มี
อ๋อ ล้มได้ข้างเดียวกันไว้ก่อน แล้วก็กันล้มนี่เท่าไหร่นะ
กันล้มซื้อมา 1,500
1,500โอ้ถูกกว่าเยอะเลยอะ
มันถูกก็จริงแต่มันเป็นแบบตอนแรกมาถึงมันจะเป็นแบบยังไงอะ มันแยกชิ้นส่วนมากันแต่ถ้าเอาดีๆก็
อ๋อ
อันนี้ไม่ค่อยแนะนำ
ก็คือการ ล้มได้ระดับหนึ่ง
ถ้าเอาดีๆก็ ถ้าเอาดีๆเอาอีกแบบหนึ่งไปดีกว่าอันนี้มันเป็นเหมือนแยกชิ้นส่วนมา
อ๋อ ก็ มือเบรกเนาะ ดูหน้าปัดดีกว่า อันนี้แหละ
อันนี้ไฟพามาลืมให้ดู
อ๋อ ก็เปิดหน้าปัดมีแค่นี้ปึ๊บ หน้าปัดมีบอกอะไรมั่งมีรอบใช่ไหม
มีวัดรอบ
อ๋อแล้วก็ความเร็ว
ความเร็ว แล้วก็น้ำมัน
มี ก็ ODO นี่คือไมล์รวม
ก็ ทริป A
ก็ทิป A
ทริป B หมด
อ๋อ เดี๋ยวนะกล้องไม่โฟกัสโอ้ย กดตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อเป็นไมล์รวม trip A trip B มีอยู่แค่นี้3โหมด
ครับ
ก็ชิล ตัดลมได้ค่อนข้างมากไหม เวลาความเร็วสูง
เคยก็ขี่อยู่แค่90อะครับ
ๆอ๋อ อีกสักครู่ครับ
ถ้าเร็วสุดๆอยู่เคยลองก็เช่นตรงนี้แหละวิ่งอยู่140
อ๋อ เดี๋ยวนะไฟข้างหน้าก็
ไฟหรี่กระพริบเลย <laughs> ไฟหรี่ไฟเลี้ยว
โปรเจคเตอร์ ก็ทำไมถึงออกนินจาดีกว่าตัวเนี้ย
ออกเพราะว่าตอนนั้นขี่ซูเมอร์มาก่อนแล้วก็
อ๋อ
ในกลุ่มเขาขี่กันบิ๊กไบค์มันส่วนมากเลยออก
อ๋อคืออยากอัพซีซีเพิ่ม
อัพซีซีเพื่ออยากให้ตามเขาทันบ้าง
อ๋อ
แล้วในความชอบส่วนตัวเลยอยากขี่พวกนี้อยู่แล้ว
อ๋อ ก
เดี๋ยวว่าอัพต่อ
็
<laughs> เดี๋ยวก็อัพต่อ
มันไม่จบอ่ะเนาะขี่มา
มันไม่จบ
ก็ feeling ขี่ก็เหมือนรถสปอร์ตทั่วไปไหมหรือว่ากระชากกว่า เคยลองตัวไหนบ้างดีกว่า
ไม่เคยเลยคันนี้คันแรกเลย
อ๋อ ก็คือเป็นความรู้สึกแรกข้ามมาจาก Zoomer X มาคันนี้ความรู้สึกยังไงบ้าง
ใช่ เร็วกว่าเดิม
อ๋อ <laughs> เร็วกว่าเดิม
ถ้า เร็วมันเร็วอยู่แล้วเพราะว่า ตอนขี่ซูเมอร์มันกว่าจะบิดขึ้นร้อยมันต้องหมอบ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 อันนี้แป๊บเดียวขึ้นร้อยแต่จริงๆก็ขี่ประมาณ70-80เพราะว่ามันขึ้นร้อยเร็วมันง่ายเกิน
อ๋อ อ๋อ
แล้ว
คือแป๊บบิดแป๊บแป๊บนึงถึง100แล้ว
ก็เลยพยายามขี่แค่70-80พอเพราะว่าขี่อยู่แค่แถวบ้าน
อ๋อ นะครับพาชมรอบคัน ก็ถือว่ายังรถยังสวยอยู่นะ Ninja300 แต่คนจะชอบไปเทียบกับ R3 อันนั้นผมไม่เทียบนะเพราะผมไม่มีข้อมูล เอาลองไปหาอ่านกันดูดีกว่าครับ ให้เทียบกันคงต้องมีอีกคันนึงอะมาให้ผมรีวิวแล้วลองเทียบกันเลย ใครมีรถก็ให้มารีวิวได้นะครับ แล้วก็เบาะ
เออลืมบอก
อันนี้เบาะ
เบาะแต่ง
เบาะแต่ง ทั้งเบาะคนขับและคนซ้อนเลยนะครับ
ใช่ซื้อสับมา
อ๋อ คือเบาะเดิมมันจะไม่ใช่เย็บอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่อันนี้มันเหมือนปาดลงไปด้วยแล้วตรงนี้ก็เสริมขึ้นมาไม่ให้คนซ้อนไหล
อ๋อปาดไปด้วย
มันมีนี่กันหนึ่งลืมบอก <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะ
นะ
ปกติถ้าตรงนี้จะเป็นแฮนด์จับโช้คใช่ไหมครับ
อ๋อ
อันนี้มันเป็นแบบตัวกดให้เหมือนแฮนด์จับโช้คให้มัน
อ๋อให้มันต่ำลง
องศามันลง
ก็คือถ้านั่งจะหมอบกว่า
ใช่แล้วก็ตัวนี้ด้วยมันทำให้ท่านั่ง
อ๋อคล้ายๆพวกรถซูเปอร์สปอร์ตมากขึ้น
มันเหมือน ใช่
ก็รถค่อนข้างไม่สูงมากนะเดี๋ยวผมเทียบเบาะกัน
นี่อันหนึ่ง
ดีมอนเลย
อันนี้เลยอันหนึ่ง
ฮะลืมอะไร
มี ไอ้อะไรนะยกท้ายปรับระดับข้างล่าง
อ๋อ อ๋อนี่ คือยกให้ท้ายโด่งขึ้นเพื่อให้ทรงรถมัน
ใช่ครับ มัน
ใช้สปอร์ตขึ้นอ่ะ
ใช่มันจะสูงขึ้นแล้วข้างหน้ามันอาจจะกดลงนิดหน่อย
เรากลัวลงค่อมหน่อยเอาความสูงก่อนสูงเท่าไหร่ครับ
175
175กับความนะครับเบาะ ตัวรถนี่ได้โหลดต่ำลงมาครับหรือว่า
อันนี้ไม่ได้โหลดแล้ว
อ๋อ
เพราะว่าใส่แฮนด์เดิมแล้วมันโหลดไม่ได้
ลองค่อมถ้านั่งดูหน่อยนึง ครับความสูง 175 นะครับ ลองคล่อมดู ก็ ถือว่าเต็มเท้าสองข้าง
ติดกางเกงนิดหน่อย
อ๋อ แล้วก็ถ้านั่งจะลองจับแผ่น มันจะก้มกว่าใช่ไหม อ๋อครับ ครับจะก้มประมาณนี้ครับ ถ้านั่ง ก็สุดท้ายแล้ว ขอฟังเสียงท่อหน่อย เดียววินเป็นยังไงบ้างเสียงท่อ โอ้ ไอตัวนี้ไม่ได้ผ่าแคทไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหมครับ เปลี่ยนแค่สลิปเฉยๆ อ๋อ ก็โอ้เกือบลั่นเหมือนกันนะ โอเคครับ ก็คลิปนี้คงมีเท่านี้ครับ มารีวิวให้ดูครับ พอดีนัดกันมา ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วก็ไปไลค์เพจ Facebook ให้ผมด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ